ผู้ชมทางบ้านของทาง TechTalkThai ครับ วันนี้กับผมนายนพดลเจริญทอง แล้วก็น้องซันดี้สันสินีนะครับ วันนี้ก็ได้รับเชิญนะครับจาก TechTalkThai มาพูดในเรื่องของ Factory Talk Thai สองพันยี่สิบสี่ Manufacturing Tech and ไอ ที Conference นะครับ ผมเองก็คงขออนุญาตเริ่มก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวน้องสันสินีเองก็จะมีในเรื่องของการ Present นะครับในเรื่องของ Solution ของ SAP หลังจากนี้นะครับ เริ่มต้นก็คงขออนุญาตเกริ่นในเรื่องของ Portfolio ของ SAP นะครับ อย่างที่หลาย ๆ ท่านทราบเอง SAP ก็เป็น Enterprise Company นะครับ ที่ทำในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับ เราเป็นบริษัท Cloud Company นะครับ ซึ่งกระบวนการนะครับของเทคโนโลยีของ SAP เองเนี่ยเริ่มต้นพื้นฐาน Foundation ของเราเองเนี่ยก็จะใช้ในเรื่องของ In-Memory Technology นะครับ มาทำกระบวนการร้อยเรียงนะครับ เป็น Business Technology Platform ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการพัฒนานะครับ ระบบในเรื่องของ Machine Learning เอ ไอ นะครับ การเอากระบวนการเหล่านั้นมาทำในเรื่องของ Integration แล้วก็มาทำเรื่องของ Automation ต่างๆนะครับ Automation Process ต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเทคโนโลยีของ SAP ในการมา build รวมกันกับตัว Cloud อี อาร์ พี ของ SAP นะครับ ซึ่ง Cloud อี อาร์ พี ของ SAP เองเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของการทำ integration นะครับกับระบบงานอื่นๆ เนื่องจากระบบของ SAP เองเนี่ยมารองรับมากกว่า ยี่สิบห้า Industry นะครับ การ integration ตั้งแต่กระบวนการในเรื่องของ Human Capital Management การทำในเรื่องของ Spend Management นะครับ แล้วก็เรื่องของ Supply Chain Management แล้วก็ในเรื่องของตัว Customer Relationship Management นะครับ แล้วก็ ระบบเหล่านี้เองก็สามารถมาใช้งานร่วมกันกับ Tool หรือเครื่องไม้เครื่องมือในการทำเรื่องของ Business Transformation แล้วก็มาร้อยเรียงนะครับกับการเอา ตัว Business เอ ไอ นะครับที่จะมาร้อยเรียงแต่ละ Business Process นะครับให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งอย่างที่ทราบกันเองนะครับ SAP เราเองเนี่ยก็จะมีกระบวนการนะครับที่จะรองรับในเรื่องของ end to end value chain ในเรื่องของ Industrial Manufacturing ต่างๆนะครับโดยที่ทาง SAP เองนะครับก็ จะรองรับตั้งแต่กระบวนการทำ อาร์ แอนด์ ดี นะครับออกแบบผลิตภัณฑ์สินค้า การมองหา sourcing หรือการหาในเรื่องของ inventory ต่างๆนะครับหรือ supply raw mat ต่างๆ ให้ตอบสนองกับความต้องการของกระบวนการผลิต แล้วก็ขั้นตอนการผลิต แล้วก็การดีไซน์เรื่องของการ schedule ให้ตรงกับความต้องการของตลาด แล้วก็การ delivery ให้ตรงกับสิ่งที่ sales commitment ไว้ว่าจะต้องได้รับสินค้าและบริการอย่างไรนะครับ ซึ่งหลาย ๆ องค์กรเองก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำ จากผู้ผลิตเองนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นผู้ให้บริการนะครับ แล้วก็ทำในเรื่องของ การติดตั้งนะครับ แล้วก็การซ่อมบำรุงนะครับ หรือ after sale ต่างๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ SAP เองก็จะมีระบบ Core Backend นะครับที่จะรองรับความแตกต่างของ Manufacturing ที่อาจจะมีความแตกต่างที่หลากหลายกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Make to Stock ที่อาจจะเน้นในเรื่องของการผลิตสินค้าที่เป็น volume ใหญ่ๆนะครับแต่อาจจะไม่ได้มีความ complex มากในขณะเดียวกันก็อาจจะรองรับในเรื่องของ Assemble to Order นะครับที่อาจจะมีขั้นตอนการผลิตที่อาจจะเริ่มมีความ complex มากขึ้นนะครับเทียบกับในเรื่องของ Make to Stock ขณะเดียวกันก็มีในเรื่องของ Configuration to Order นะครับที่อาจจะต้องมีในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของ variant หรือ configuration ต่างๆนะครับการที่จะดีไซน์ตามแต่ละ component ต่างๆ ที่อาจจะมีความ complex มากขึ้นนะครับตามความต้องการหรือ order ที่ได้รับมานะครับรวมถึง Engineer to Order ที่อาจจะมองในเรื่องของการดีไซน์สินค้าแล้วก็ขั้นตอนการผลิตให้มันไปสอดคล้องกับงานโปรเจกต์ต่างๆนะครับที่มีขึ้นนะครับการจะทำกระบวนการเหล่าได้เราก็ต้องแน่ใจว่าข้อมูลต่างๆนะครับที่เราทำการในเรื่องของการแผนการผลิตนะครับการ hand over สำหรับให้ให้ฝั่งโรงงานเนี่ยสามารถเอาข้อมูลเหล่านั้นที่มีการวางแผนเอามาใช้เกิดประโยชน์นะครับแล้วก็ run เอ็ม อาร์ พี ออกมาให้ได้เกิดประโยชน์มากที่สุด โดยเอาข้อมูลที่เป็นข้อมูล Insight นะครับมาทำการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ทำขั้นตอนในกระบวนการผลิตต่างๆ ให้มีความสอดคล้อง ที่สำคัญหลาย ๆ ครั้งก็จะมีเริ่มในเรื่องของการเอาระบบตรงนี้เองนะครับไปต่อเชื่อมกับตัว Machine หรือ Equipment ต่างๆ หรือลายผลิตต่างๆนะครับซึ่ง SAP เองก็จะมีนอกจากระบบ Core อี อาร์ พี เองเนี่ยวันนี้เดี๋ยว Sandy อาจจะมีโชว์ในเรื่องของ Digital Manufacturing นะครับว่าการเอาข้อมูลที่ได้จาก อี อาร์ พี ไปเชื่อมต่อนะครับกับเครื่องจักรหรือลายผลิตต่างๆนะครับรวมถึงการ integration กับเรื่องของ เอส เอ็น โอ พี จะทำอย่างไรนะครับรวมถึงการที่เราจะมองในเรื่องของการรองรับในเรื่องของ sustainability ในอนาคตนะครับอย่างที่ผมเรียนไว้เองนะครับทาง Solution ของ SAP เองเนี่ยนอกจากเราจะมีในเรื่องของการเอา Core Backend เข้ามาใช้ แล้วก็มีการร้อยเรียงนะครับเอา เอ ไอ เทคโนโลยีเข้ามาใช้ในแต่ละ ซี โอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Digital Assistant นะครับให้มาช่วยทำงานเอาข้อมูลที่อยากเห็นอยากวิเคราะห์มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะครับหรือไม่ว่าหรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของการทำ demand forecast ที่มีการ predictive ได้ครับที่ได้ดีขึ้น การ monitor ในเรื่องของ slow moving product ต่างๆนะครับรวมถึงการทำในเรื่องของ preventive maintenance ต่างๆ นี่ก็คือการเอา เอ ไอ มาใช้นะครับให้เกิดประโยชน์ในแต่ละกระบวนการแต่ละขั้นตอนนะครับวันนี้เองก็part ของผมนะครับก็คงขออนุญาตเกริ่นคร่าวๆสักนี้ก่อนเดี๋ยวคง hand over นะครับให้กับทางน้องแซนดี้นะครับในเรื่องของการ present look and feel นะครับของการที่เราเอาระบบนะครับ integration นะครับมาใช้งานตั้งแต่ระบบ อี อาร์ พี Digital Manufacturing นะครับ แล้วก็เอาข้อมูลในข้อมูลวิเคราะห์นะครับ เอามาใช้เกิดประโยชน์กับองค์กรได้อย่างไรเชิญครับน้องแซนดี้ครับ
ค่ะ ขอบคุณพี่นพดลนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะแซนดี้นะคะ สันซินีโรซิสนะคะ Solution Advisor นะคะ จากทาง SAP โดยวันนี้เนี่ยแซนดี้รับหน้าที่ในการมาโชว์ Look and Feel ของทาง SAP นะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นประมาณไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวแซนดี้ขออนุญาต share screen นิดนึงนะคะ หวังว่านี้จะจะได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ แล้วก็น่าจะสไลด์ขึ้นอยู่ โอเค อุ๊ปส์ อันนี้นะคะก็คือว่าพอทุกคนพูดถึงเรื่อง Smart Factory อะค่ะ ก็คือใน SAP เนี่ยเราจะถือว่าอยู่ในโหมดของ Supply Chain นะคะ พอพูดถึงเรื่องโรงงานการผลิตแล้วก็อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็น Supply Chain โดยที่หลักๆของทาง SAP อะค่ะ เราจะแบ่ง Supply Chain นะคะออกเป็น ห้า โมดูล ห้า ส่วน จริงๆ จะมีตรงนี้ค่ะ จะมีดีไซน์ขึ้นมาอีกส่วนหนึ่ง แต่ของเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีความนิยมสักเท่าไหร่นะคะ ก็คือเจนนี่อาจจะไม่ได้มีเวลามากวันนี้ก็เลยอาจจะแค่โฟกัสสิ่งหลักๆ ที่ของโรงงานส่วนใหญ่ที่เขาทำกันนะคะ ก็จะมีอย่างแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของ planning planning เนี่ยค่ะ ก็จะดูว่าเรามี demand เข้ามาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็หรือพวก demand เช่นอ่า sale order อย่างเงี้ยค่ะ ว่าเราได้ sale order มาจากลูกค้าเท่าไหร่ แล้วเรา plan ที่จะผลิตเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอามาใส่ แล้วก็ลองอ่าคำนวณดูว่าโอเค capacity material อะไรเรามีไหม ทีนี้พอคำนวณเสร็จเราก็จะ start ในเรื่องของ production การผลิต ซึ่งในระหว่างทางก็จะเป็นผลิตขึ้นไปถูกไหมคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของ คิว ซี ด้วย quality inspection อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ logistics logistics นะคะจะเป็นสองส่วน warehouse คลังสินค้า แล้วก็ในเรื่องของการขนส่ง transportation นะคะ ก็จะเป็น cover ในสองเรื่องนี้ แล้วก็ในระหว่างเราผลิตอะค่ะ เราก็จะต้องเช็คด้วยว่าเครื่องจักรเราเนี่ยมีการเสียไหม จะต้องซ่อมบำรุงไหม มีรอบการผลิตที่จะต้องซ่อมบำรุงอย่างไรนะคะ นี่ก็จะเป็นในหมวดของ operation เพราะฉะนั้นใน supply chain ของ SAP อะค่ะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ planning production logistics แล้วก็ operation ทีนี้ค่ะพอเราพูดถึงคำว่า smart ปกติแล้วเนี่ยก็อันนี้ก็คือเป็นอ่า transaction ปกติที่เราทำกัน พอ smart เนี่ยมันก็จะมีอุปกรณ์อะไรหลาย ๆ อย่างวิ่งเข้ามาช่วยในชีวิตประจำวันของในทางโรงงานของเรานะคะ ทีนี้อยากจะเกริ่นเบื้องต้น ยกตัวอย่างนะคะ เช่น อย่างแรกในเรื่องของ planning บางเจ้าที่เขาเอา SAP ไปประยุกต์อะค่ะเขาก็อาจจะมีการใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Digital Twins นะคะ เอามาคำนวณดูว่าเช่นสมมุติว่าบริษัทฉันเนี่ยจะต้องการที่จะออกโมเดลรุ่นใหม่รถรุ่นใหม่ออกมาเขาก็อาจจะให้ลองระบบนะคะออกมาเป็น Digital Twins ลองผลิตออกมา อ่าในระบบนะคะ แล้วก็ลอง testing ลองดูเพื่อ อ่าดูว่าถ้าสมมุติพอใช้ได้และออกมาใช้จริงเนี่ยน่าจะโอเค พวกนี้ค่ะก็คือเอา Digital Twins มาใช้เพื่อลดในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องเหมือนผลิตรถออกมาจริงๆ อะไรแบบนี้ก่อนเงี้ยค่ะ ก็เพื่อในเรื่องของ optimize ในเรื่องของการดีไซน์ จากนั้นพอดีไซน์เสร็จก็ launch โมเดลออกมา แล้วก็ดูว่าโอเคพอ launch จะขายอันนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วดูว่า sales order คำนวณออกมาแล้วเนี่ยน่าจะประมาณเท่าไหร่ แล้วฉันควรจะผลิตเท่าไหร่นะคะแล้วก็ใส่เข้ามาในเรื่องของ planning แล้วก็ดูนะคะจากนั้นเนี่ยวิ่งเข้ามาที่อันที่สองก็คือเรื่องของ production ผลิต ในระบบของเราก็จะเป็น production การผลิตต่างๆ เอาอุปกรณ์นั่นนี่มาใช้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น case case study ของลูกค้าเจ้าหนึ่งของ SAP นะคะ ที่เขาเอา ในเรื่องของ Big Data Big Data Analytics แล้วก็ Machine Learning เนี่ยมาใช้ด้วยกัน Big Data Analytics ก็คือการเก็บรวบรวมข้อมูลถูกไหมคะเยอะๆจากหลากหลาย จากนั้นก็เอา Machine Learning เนี่ยมาเข้าใจข้อมูลส่วนนั้น แล้วก็ให้ Machine Learning เนี่ยช่วยคิดคำนวณออกมาว่า ควรจะเป็นแบบไหนมี detect อะไรหรือเปล่า อย่างเช่นเคสเนี้ยค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ คิว ซี ในดูอ่าในเรื่องของตัว ตรวจวัดคุณภาพ พอมีของ item มาแล้วค่ะ เขาก็เหมือนใช้อ่า อ่าโปรแกรมในการอ่า capture data ออกมานะคะ พอถ่ายรูปปุ๊บ แล้วระบบเนี่ยเขาก็คำนวณโดย ก็มีเบื้องหลังข้อมูลใน Big Data แหละค่ะทั้งข้อมูลเนาะแล้วก็ Machine Learning วิ่งเข้ามาคำนวณว่าโอเค อ่าสินค้าตัวเนี้ยน่าจะมีผิดพลาดหรือไม่ผิดพลาดเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อ่าอย่างอ่าตัวอย่างตรงเนี้ยค่ะ ก็คือว่าสติกเกอร์แปะที่ label อะค่ะ แล้วก็มันมีความเบี้ยวหรือว่าอาจจะขาดฉีกขาด อ่าในทางระบบเนี่ยเขาก็จะคำนวณว่าโอเค label เนี่ยฉีกขาดนะ ทีนี้เราทีนี้เราก็อาจจะต้องไปต้องอ่าไปให้ทางการผลิตเขาแปะใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็จะเป็นการนำพวก Machine Learning อะไรเข้ามาใช้ประยุกต์ในการอ่าทำ production ในส่วนของ คิว ซี นะคะ อันต่อไปค่ะเทคโนโลยีในด้านของอ่าคลังสินค้า <coughs> อันนี้อาจจะเป็นพูดในเรื่องของคลังสินค้าเนาะอาจจะไม่ได้พูดถึงอ่าตัว ขนส่งรถอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือลูกค้าของทาง SAP อะค่ะเขาก็มีการใช้ เอ อาร์ Augmented Reality ก็คือมากับแว่น ก็คือพอใส่แว่นนะคะเขาสามารถจะให้แว่นเนี่ย detect แล้วก็สแกนตัว คิว อาร์ code label barcode ของทางกล่องสินค้านั้นได้ แล้วก็เหมือนใช้ voice ในการ recognition ว่าโอเคสองชิ้นเช็คเหมือนสองชิ้นนับแล้ว แล้วระบบเขาก็จะเหมือนบันทึกเข้าไปว่าโอเคมีการนับสินค้าเข้าสองชิ้นเข้ามาในระบบ หรือว่าอาจจะ good issue ออกสินค้าเพื่อที่จะส่งไปให้ลูกค้าถูกไหมคะก็อาจจะสามชิ้นเช็คอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าอาจจะมีการทำ physical counting ใน warehouse ของเรานะคะ ก็คือเหมือนใช้ไอ้ตัวแว่นตัวนี้แหละค่ะเป็นการ detect แล้วก็ใช้ voice ในการสั่งเข้าไป อันนี้ก็จะเป็นการเหมือน apply เทคโนโลยีล้ำๆนะคะ เข้ามาที่กับโรงงานของเรา อันนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอของทาง SAP ที่พอ อ่าทางด้าน shop floor เนี่ยเขานำเทคโนโลยีมาแล้วเนี่ยขึ้นมาที่หน้า SAP จะประมาณไหนนะคะ อันที่สามค่ะก็คือเป็น operations ปกติแล้วเนี่ยอ่าพอเราทำงานเครื่องจักรไปเรื่อยๆ เราก็จะต้องอาจจะมีรอบของช่างนะคะ ให้เข้าไปตรวจเช็คสินค้าอ่าอ่า asset หรือว่า machine เครื่องจักรนั้นๆ หรือว่าเราอาจจะอ่ารอก็ได้ว่าสมมติพอมีช่างเดินผ่านอ้าวเจอตรงนี้เสียขึ้นมาอะไรประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่จะเราอาจจะไม่ได้ต้องรอนะคะอาจจะต้องมีรอบทีนี้ค่ะพอสมมุติเรามีรอบเช็ค แล้วไปเจอว่าเสีย แล้วอุปกรณ์นั้นนะคะ spare part จะต้อง need spare part มาเปลี่ยน แต่ spare part นั้นนะคะก็คืออาจจะต้องออเดอร์จากต่างประเทศ ใช้เวลา สิบห้า วันอะไรก็แล้วแต่ สมมุติว่าถ้าเกิดเคสนั้นขึ้นมา กลายเป็นว่าพอเสียแล้วค่ะ สิบห้า วันนั้นเนี่ย เครื่องจักรอันเนี้ยใช้ไม่ได้เลย กลายเป็นว่าอ่า performance ในการผลิตของฝั่งเราเนี่ย มันก็จะเหมือนหายไป เพราะว่ามีเครื่องจักรอันหนึ่งคือผลิตไม่ได้เลยถูกไหมคะ สิบห้า วันก็คือค้างเติ่ง ทีนี้เราก็ไม่อยากให้ปัญหาเหล่านี้ค่ะเกิดขึ้น บางลูกค้าของ SAP เนี่ยเขาก็คือ apply ในเซนเซอร์แล้วก็ไปแตะแปะไว้ที่หรือติดตั้งไว้ที่เครื่องจักรนั้นๆ เพื่อคอยดูเช็คว่าโอเค มีการเขย่าไหมมี temperature อุณหภูมิที่สูงเกินไปไหม ซึ่งปกติควรจะวิ่งอยู่เท่านี้ แล้วเพราะฉะนั้นทุกๆเดือนมันก็อาจจะมีการต้องเข้าไปเช็ค แต่ถ้าเหมือนมีช่วงหนึ่งที่มันร้อนกว่าปกติอยู่สัก week หนึ่ง เพราะฉะนั้นเครื่องมันก็อาจจะเสียพังเร็วมากขึ้นกว่ารอบที่เรา จัดการเอาไว้ถูกไหมคะ ทีนี้พอระบบเขาอะค่ะเอาข้อมูลตรงนี้เข้ามาวิเคราะห์เขาก็จะมีการอ่าขึ้นมาให้เรา แล้วก็บอกว่าโอเค อาจจะต้องมีเช็ครอบ หรืออาจจะต้องเข้าไปเช็คอะไรมากขึ้น ทีนี้อุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยถ้ามัน ถ้ามันเสียเนี่ยอาจจะต้องออเดอร์ก่อนนะ มันก็ทำให้เราสามารถคาดการณ์แล้วก็วางแผนล่วงหน้าได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ predictive maintenance ที่มีมา แล้วก็ลูกค้าทาง SAP เนี่ยก็ apply เข้าไปนะคะ ในเรื่องของ operations อันนี้นะคะก็คือเป็นเหมือนเทคโนโลยีต่างๆ ที่ซันดี้เกริ่นมาว่าเขาเอามาประยุกต์เข้ากับทาง supply chain ทาง shop floor ของทาง ลูกค้าอย่างไรบ้าง ซึ่งถ้ามองตรงนั้นนะคะที่ซันดี้เล่ามาตะกี้มันจะอยู่ส่วนล่างถือว่าเป็น shop floor เนาะข้างล่างในการทำงานของเขา ทีนี้แต่คนที่อยู่ top floor ค่ะเขาก็จะดูในหน้าของ SAP ก็จะเป็นส่วนบนขึ้นมา แต่ทีนี้ข้างล่างไงค่ะ ไม่ว่าจะใช้เป็น SCADA เอยหรือว่า IoT เอย robot อะไรเอยหรือว่าใช้ Honeywell หรืออะไรเงี้ยค่ะ ทีนี้ ส่วนต่างๆของพวกนี้เขาก็จะมีภาษาเป็นของเขาเองถูกไหมคะซันดี้ก็ไม่รู้ภาษาอะไร แต่ว่าทีนี้ top floor เนี่ยเรา top floor เนี่ยเราก็ต้องอยากจะให้เขาจูนกับ shop floor ข้างล่างได้ด้วย ทีนี้เราก็เลยมีเทคโนโลยีมีซอฟต์แวร์ขึ้นมาว่า Digital Manufacturing Cloud นะคะ เป็นตัวกลางที่มาเชื่อมต่อแล้วก็ transfer transaction แล้วก็ manufacturing process ต่างๆ ping กันระหว่าง shop floor กับ top floor นะคะ ให้เข้าใจร่วมกัน นี่ก็จะเป็นวันนี้นะคะที่ซันดี้ มาอธิบายเรื่องว่า Digital Manufacturing บวกเข้ากับ อี อาร์ พี จะประมาณไหนนะคะ โดยที่ flow ของ demo ในวันนี้ค่ะ ก็จะมีประมาณ สี่ part part แรกเนี่ยจะก็จะพูดถึงเรื่องของ demand management demand ก็คือตัวพอเรารู้ว่ามี sale order อะไรมา แล้วก็กรอกเข้าไปในระบบ ถ้าใครมี SAP อยู่แล้วเราก็คือจะเรียกว่า พี ไอ อาร์ นะคะ คือกรอกเลขมาว่า โอเค week นี้ต้องการกี่ชิ้นอะไรยังไง จากนั้นคือเราก็ต้อง run เอ็ม อาร์ พี เอ็ม อาร์ พี ก็คือ Material Requirement Planning เช็ค ว่าโอเค มี demand เข้ามาวิ่งจากลูกค้าตรงนี้ sale order เท่านี้ เรา plan เพิ่มผลิตเพิ่มไปอีกเท่านี้ Resource เราเพียงพอไหม raw mat เรามีเพียงพอไหม พนักงานเราเพียงพอไหมถูกไหมคะแล้วก็ต้องคำนวณตรงนี้ด้วย จากนั้นแล้วก็เราพอคำนวณแล้วปุ๊บก็จะ create เป็นอ่า plan order จากนั้นก็ convert plan ตัวนี้เป็น productions นะคะ ในกรณีที่เราผลิตเอง ถ้าเราไม่ผลิตเองเราก็อาจจะต้องผลิตเหมือนให้ระบบ create ตัว พี อาร์ ขึ้นมาแล้วก็ส่งไปให้ supplier นะคะ แล้วก็รอ supplier ส่งของ ทีนี้ตัว production order ตรงนั้นนะคะ เราก็ต้องมาจัดแจงว่าโอเค มันจะอยู่ที่เครื่อง work center อะไร จะเริ่มเมื่อไหร่ นะคะ แล้วก็จะต้องดูในดูในเรื่องของ work center ตรงนั้นนะคะว่า performance เขาเนี่ยวันวันหนึ่งเขาจะต้องเครื่องจักรตัวนี้ต้องทำงานกี่ชั่วโมงอะไรด้วยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของ scheduling ต่อจากนั้นค่ะก็คือ production execution ก็คือพอเรามีอ่า demand มาแล้วเช็ค เอ็ม อาร์ พี และ schedule แล้วว่าจะต้องให้เท่าไหร่ทีนี้ก็คือเริ่มการผลิตขึ้นมา แล้วก็อาจจะต้องมีการ track การผลิตเหล่านั้น พอผลิตเสร็จ เราอาจจะต้อง enter ในเรื่องของค่า yield ว่าโอเคอ่าสั่งร้อยชิ้น เก้าสิบ ชิ้นได้อีก สิบ ชิ้นอาจจะเสีย คิว ซี หรืออะไร หรือต้อง scrap ทิ้งไหมอะไรก็แล้วแต่นะคะนี่ก็จะเป็นตอนอฝั่งของตัว production execution นะคะ แล้วก็ทำการ good receipt ของวิ่งเข้ามาบันทึกในระบบว่าโอเคโอเคผลิตได้ร้อยชิ้น เก็บเข้ามาแล้วร้อยชิ้นอย่างนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็น flow ของวันนี้ที่จะโชว์ให้ดูถึง look and feel ของ SAP นะคะ เริ่มอันแรกเลยค่ะ ก็คือเรื่องของ demand management อันนี้ค่ะ ถ้าอาจจะซูมนิดนึงนะคะก็อ่า ทางซ้ายมือค่ะ ก็คือเป็น work center หรือว่าเรียกว่าเครื่องจักรนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น by week by สัปดาห์ว่าเรามีการกรอก พี ไอ อาร์ เลขเข้าไปเท่าไหร่เช่นอาจจะมีร้อยชิ้นจาก sale order แล้วเราอาจจะ spare ไว้อีกร้อยชิ้น ก็อาจจะใส่ไปสองร้อยชิ้นสมมุตินะคะ แล้วก็จะมีให้ดูด้วยว่า actual กับ plan ข้างล่างนะคะ จะเป็นในเรื่องของ analytics compare กันว่า actual เอ้ไม่ใช่ actual อ่าระบบของ performance แล้วก็ที่กรอกมาเนี่ยเทียบกันแล้วเนี่ยเป็นยังไงซึ่งแล้วก็ถูกต้องค่ะสีแดงก็คือ overload นะคะก็คือเราอาจจะให้ machine run แปดชั่วโมง แปด ชั่วโมงนี้ถือว่านับเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเรามีการกรอกเข้าไปเลยปึ้งสองร้อยชิ้น แล้วเขาเหมือนมีการผลิตอยู่แล้วสี่ชั่วโมง แล้วอีกสี่ชั่วโมงเขาไม่พอ มันก็จะต้องบอกว่าอ่า overload ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะ ในการตอนเราทำ simulate เรื่องของ capacity plan จากตอนเราหยอดค่าของตัว demand พี ไอ อาร์ วิ่งเข้าไป ฝั่งขวานะคะก็จะเป็นบอกว่าโอเค ถ้ามัน overload เนี่ย มันจะต้อง apply ยังไงบ้าง เช่น overload อีกกี่ชั่วโมง overload มากน้อยแค่ไหนนะคะ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ capacity planning simulate นะคะ ต่อมาค่ะ พอเราใส่ demand เข้ามาแล้ว เราก็จะต้องเช็คในเรื่องของ run M R P ถ้าฝั่งซ้ายนะคะก็จะไปดูในเรื่องของ finished good material ว่าโอเคอันเนี้ยขาดอยู่ ร้อยห้าสิบ ชิ้นพอ run M R P อันนี้ค่ะถ้ามาดูในเรื่องของ data view รายละเอียดลงลึกมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ stock requirement material information ตรงนี้ก็จะโชว์ในเรื่องของว่า mat อ่า finished good ตัวเนี้ยค่ะ จะผลิตจักรยานอันนี้ขึ้นมาชิ้นนึงต้องใช้ part อะไรบ้างนะคะก็จะ relate เป็นในเรื่องของ BOM นะคะ อันนี้ค่ะก็คือเริ่มต้นบรรทัดแรกเนี่ยเขาก็จะบอกว่า stock เนี่ยมีอยู่ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ แล้วก็มี demand ที่เราใส่เข้ามาตะกี้ สองร้อยสำหรับ week นั้น พอ สองร้อย ขึ้นมาเนี่ยค่ะ มันก็จะ trigger มาแล้วโอเค ติดลบ ร้อยห้าสิบ ทีนี้พอกดซันนี่กด run M R P เนี่ย ระบบเขาก็จะ create เป็น plan มาก่อนนะคะ plan order นะคะ แล้วก็ดูว่าเรื่องของ performance อะไรด้วย ก็คือถ้าพออีก สอง วันเขาก็คือสามารถผลิตเพิ่มเข้ามาได้อีก ร้อย ชิ้น ก็ยังขาดอยู่อีกค่ะ ห้าสิบ แล้วก็อีกอ่าวันหนึ่งระบบถึงจะอ่า production line เนี่ยอาจจะผลิตเพิ่มเข้ามาได้อีก สองร้อย ทีนี้ก็อาจจะ cover ได้แล้ว ทีนี้เราก็คือ convert จากตัว plan order อะค่ะ เป็น actual ก็คือเป็น production order จริงๆ ก็จะเป็น line นี้นะคะ convert เป็น production order ทีนี้ก็จะเป็นกรณีของว่าเราเราผลิตสินค้าชนิดนั้นเอง ซึ่งในตัว SAP นะคะ ก็จะมี Analytics ในเรื่องของ Graph View มาด้วย ถ้ามองกันอันนี้คือเป็นตัวเลขเนาะเป็นบรรทัด ส่วนเนี้ยเป็น Graph View Graph View ก็บอกเลยค่ะว่าสีส้มเนี่ยคือขาดแล้วก็ดิ่งลงนะคะ ก็คือห้ามีอยู่ ห้าสิบ แล้ว ต้องการมาอีก สองร้อย ก็ติดลบไปอีก ร้อยห้าสิบ พอสีฟ้าวิ่งเข้ามาคือ อันนี้ก็จะเป็นเดทอยู่ข้างล่างค่ะ วิ่งเข้ามาสีฟ้า อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ Graph View ก็คือสามารถดูได้ทั้ง Data แล้วก็กราฟิกนะคะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาหรืออะไร ระบบก็จะแจ้งเป็น notification ฝั่งขวามือเป็นกระดิ่งตรงนี้ให้นะคะ ถ้าเซนนี่กดเนี่ยก็จะเป็นขึ้นเหมือน notification ที่เซนนี่อาจจะต้องไป work act ทำอะไรสักอย่างนะคะตรงนี้ ทีนี้ค่ะ add นิดนึงกรณีว่าเราไม่ได้ผลิตของชิ้นนั้นเองอะค่ะ ระบบเนี่ยเขาก็จะ create เป็น พี อาร์ วิ่งไปหาทางฝั่งจัดซื้อแล้วก็จัดซื้อทางของฝั่งผลิตก็อาจจะ convert ตัว พี อาร์ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ทำเป็นอ่า convert จากเหมือนเมื่อกี้ค่ะ plan order เป็น production order ก็คือสามารถ convert จากในระบบตัวหน้า run M R P ได้เลยก็คือ convert จาก พี อาร์ เป็น พี โอ ค่ะ แล้วก็จะสามารถอ่า track ในเรื่องของ status ได้ว่า พี โอ ตัวนั้นเนี่ยมีกี่ชิ้นอ่าแล้วก็ มีอ่ารอค้างอยู่ในระบบเท่าไหร่ รอ deliver รอทำ invoice อะไรเงี้ยค่ะ แต่สิ่งที่อยากจะโฟกัสหน้านี้ก็คือว่าใน SAP อะค่ะ เรามีฟีเจอร์ที่เรียกว่า predict delivery delay ก็คือสามารถคาดคะเนได้ว่า โอเค สินค้าชิ้นชนิดเนี้ย น่าจะมาส่งตรงเวลาไหม หรือว่า delay delay กี่วันนะคะ ทีนี้ถ้า delay เราก็อาจจะต้องอ่า contact กับ supplier อะไรกันก็ว่าไปนะคะนี่ก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์หนึ่งของทางจัดซื้อ กลับมาที่อ่า manufacturing นะคะ อันนี้พอเราได้ demand มาแล้วเรา run เอ็ม อาร์ พี แล้วเราก็ต้องมาจัดแจงว่าโอเค เราจะ work center อันไหน เวลาเท่าไหร่ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของ assign production order ค่ะ เข้าไปที่ work center ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น work center ฝั่งขวาก็จะเป็น production order ต่างๆนะคะ โดยที่ตัว ดี เอ็ม ซี Digital Manufacturing Cloud นะคะ มีฟีเจอร์ก็คือเราสามารถให้เขา auto ช่วย dispatch production order line นั้นๆได้เหมือนช่วย ไม่ว่าจะเป็น strategy backward forward หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เหมือนช่วยอ่าคือถ้าเทียบกับรุ่นเก่าๆคือเราต้องมา drag and drop กันเอาเอง เราต้องมาคิดกันเอาเอง ใช้สมองเรากันเอาเองนะคะ manual มืออันนี้คือสามารถให้ระบบค่ะตามอัลกอริทึมแล้วเขาก็ช่วยอาจัดแจงได้ว่าควรจะทำอันไหนอันแรกอันไหนอันต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ทีนี้คนทำ scheduling อะค่ะเขาอาจจะไม่ได้มองแค่ตัว work center เพียงพอไหมมี production อะไรบ้าง เขาอาจจะต้องคำนึงถึงเรื่องของอ่าพนักงานด้วยว่าพนักงานที่จะต้องเข้ามาดูแลตรงนี้เพียงพอไหมกะไหนกะเช้ากะเย็น แล้วพนักงานอ่ามีใบ cert ไหมคือบางระบบปฏิบัติงานค่ะ อาจจะต้องมีอ่าต้อง specific นิดนึงว่าพนักงานที่ต้องเข้ามาดูแลตรงนี้อาจจะต้องได้รับการอบรมมาแล้ว มีใบ cert หรืออะไรก็แล้วแต่ ในระบบค่ะก็คือเราสามารถ assign เป็นรายบุคคลได้นะคะว่าบุคคลนี้ได้รับการ cert มาแล้วทำงานกะเช้าหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วเราก็คือ assign link เข้ากับทางของ production order ของเรา แล้วก็ schedule board ตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ระบบเขาก็จะขึ้นว่า unavailable นะ missing labor อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็จะเป็น trick กัน เพราะถ้ามองก็จะคือเป็นว่าทุกๆส่วนค่ะมันลิงก์กันหมดแต่เราสามารถดู synchronize ได้ภายในหน้าเดียวแบบนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในของฟีเจอร์ที่มีเข้ามาให้ อันนี้ก็จะเป็นในหน้าของการกำหนด shift labor planning นะคะ สีฟ้าก็เป็นคนที่ดูแลในด้านฝั่งเช้ากะเช้า สีเขียวก็ดูกะเย็นนะคะ แล้วก็แต่ละคนคือความสามารถอาจจะไม่เหมือนกัน คนนึงทำ cutting ได้ คนนึงทำ filling อะไรก็แล้วแต่นะคะเราคือสามารถ define อ่าอ่า define ค่าตรงนั้นได้ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น overview ของเรื่องของ performance ของทางทีมทางทางอ่าระบบเนี้ยค่ะก็จะเป็นในเรื่องของตัว planning ทีนี้พอ planning อะไรเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเริ่มอ่าฝั่งผลิตเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในส่วนของผลิต ถ้ามองทางซ้ายค่ะเรียกว่า activity list ก็คืออาจจะมีประกอบ แล้วก็อันต่อไปก็จะเป็น inspection ถ้ามองอันนี้ค่ะ ตรงฝั่งของประกอบซันนี่ทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้วันนี้ที่ซันนี่เตรียมมาโชว์เนี่ยจะเป็นในเรื่องของ inspection ก็คือการตรวจเช็คทีนี้ก็เข้าไปที่ในอ่าตัว activity อ่าเซนอ่าตัวที่ซันนี่ transaction ที่จะดูนะคะ ทีนี้ก็จะเป็นพวกอ่าเมนูต่างๆ ไม่ว่าจะ start เริ่ม เดี๋ยวจะเริ่มทำงานและ complete non conformance check ต่างๆ อันนี้ค่ะก็จะมีเมนูตรงนี้ เมนูอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของอันนี้ประกอบประกอบจักรยานซันนี่ประกอบเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ work instruction ก็คือวิธีประกอบถ้าซันนี่สมมติกดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะซันนี่ก็จะดูได้ว่าโอเค ถ้ากดในเรื่องของ frame tension tension อะไรเอ่ย รูปอะค่ะเขาก็จะเปลี่ยนไปเป็นสามมิติตามที่เราใส่ไว้ในระบบนะคะที่นี้ และเซนดี้สามารถบิดโค้งดูได้นะคะว่าจักรยานเวลาประกอบมันถูกต้องต้องประกอบแบบไหน อันนี้ก็คือ instruction นะคะคือเหมือนเป็น user manual คู่มือในการประกอบ นะคะอันต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ data collection พอประกอบเสร็จแล้วเนี่ยมีในเรื่องของค่าอะไรบ้างที่ต้องบันทึก อันนี้เขาอาจจะเป็นพารามิเตอร์ที่จะต้องกรอกต่างๆ เช่น temperature อุณหภูมิอะไรเอ่ยก็แล้วแต่บางที่เนี่ยพอเอาเซนเซอร์เข้ามาประยุกต์ใช้แล้วเนี่ยค่ะตรงเนี้ยเขาก็ไม่ต้องกรอกเขาก็ให้เซนเซอร์นั้นลิงก์เข้ามาในระบบ แล้วก็ให้ระบบบันทึกค่านั้นอัตโนมัติเลยนะคะนั่นก็จะคือสามารถเป็นไปได้เหมือนกันใน ดี เอ็ม ซี แล้วก็ component list นะคะ component list ก็จะเป็นว่าอ่า finish good ตัวเนี้ยจักรยานหนึ่งคันนี้ใช้ล้อแม็กอะไรบ้าง แล้วก็ต้องใช้กี่ชิ้นนะคะ ก็คืออาจจะต้องใช้ล้อสองชิ้นเนาะเบรกหนึ่งอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของ component ตรงนั้น แต่ว่าที่จะอธิบายชูโรงก็คือเป็นในเรื่องของอ่า visual inspector เพราะว่าอันเนี้ยแซนดี้จะทำ คิว ซี Visual Inspector คือแซนดี้เนี่ยเอากล้องอาจจะ อ่าอ่าอุปกรณ์ไม่ใช่กล้องอุปกรณ์ที่มีกล้องอาจจะ Honeywell หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ่ายรูป แล้วก็พอรูปของอ่า อุปกรณ์ชิ้นนั้นๆที่แซนดี้ผลิตออกมาแล้ว ให้ระบบเข้าไปควานหาใน Big Data ในระบบของเราแล้ว Machine Learning คำนวณมาให้ แล้วก็บอกว่า แซนดี้อ่าประกอบจักรยานคันนี้ถูกต้องไหม ระบบเนี่ยค่ะเขาก็ขึ้นมาว่าผิด แต่ผิดด้วย wrong frame ก็คืออาจจะต่อใส่เฟรมผิด ประกอบผิดนะคะ probability ที่เช็คออกมาแล้วเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ก็คือเหมือนระบบคอยเช็คให้ด้วยว่า wrong frame แบบโหเขามั่นระบบมั่นใจว่าว่าผิดตรงนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการนำ apply อ่าต่างๆนะคะแล้วก็มาประยุกต์ใช้ในของ ตัวอ่า ดี เอ็ม ซี นะคะ Visual Inspector คำนวณให้ช่วยเราในการทำ คิว ซี แล้วเราก็อาจจะหลอกว่าโอเค อันนี้ผิดแล้วก็ต้องไปแก้ไขกันใหม่นะคะ ก็อาจจะเข้าไปที่ work instruction list กลับไปที่ work instruction list แล้วเปิดดูว่าเราต้องประกอบยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นเบื้องต้น นะคะของทาง ดี เอ็ม ซี แล้วก็นอกเหนือจากนี้ค่ะที่ transaction ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอ่า analytics ต่างๆนะคะที่ ดี เอ็ม ซี สามารถเพิ่มมาให้ดูขึ้น เพิ่ม on top ขึ้นมาอีก เช่นในเรื่องของดู performance ของ โอ อี อี ในระดับ plant ของเราอะนะคะว่า โอ อี อี ในของ week นี้หรือว่าของเดือนนี้มีประมาณไหน มีค่าอะไรบ้างที่จะต้องควรไปดูแล หรือว่าถ้าพี่ดูหลาย plant หลายโรงงานนะคะ ก็คือสามารถกดแล้วก็ดู overview ของหลายๆ plant ในมุมมองที่เหมือนไกลมากขึ้นนะคะ ไม่ได้ดูแค่ plant เดียว คือสามารถดู performance ตรงนี้ได้ด้วย อันนี้นะคะก็จะมีมาให้ก็คือถ้าเราไม่มีก็อาจจะต้อง export data ออกมาเข้าไป Excel คนเก่ง Excel ทำ pivot เก่งๆ ก็โอเคค่ะ แต่ว่าถ้าอันนี้ก็คือมีมาให้เลยแล้วคือเหมือนแค่ปรับแกนหมุน แล้วก็ดูรายละเอียดต่างๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเรื่องของ visibility analytics ที่เป็น real time ค่ะเอาวิ่งเข้ามาให้เสริมมาให้เลยนะคะกับ ดี เอ็ม ซี อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของวันนี้นะคะ ที่ Sandy โชว์ว่ามี demand วิ่งเข้ามานะคะ เช็ค เอ็ม อาร์ พี production scheduling แล้วก็ตอนช่วง production execution เนี่ยมีหน้าตาประมาณไหน พอเริ่มทำงานในเรื่องของระบบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆของวันนี้นะคะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ ก็คือถ้ามองเนี่ยมันจะเป็นสอง solution ก็เป็นตัว เอส โฟร์ นะคะ ตัว อี อาร์ พี หลักๆ แล้วก็ตัว Digital Manufacturing Cloud ที่เสริมเติมเข้ามาบริหารในเรื่องของ อ่าโรงงานผลิตมากขึ้นนะคะ ก็คือถ้ามีใครสนใจนะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ